Samsung ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาที่น่ากังวลใน One UI ที่นี่3ประการ อาจมีผู้ใช้หลายคนที่ยังไม่ทราบว่า One UI ของ Samsung ยังมีปัญหาบางอย่างที่สร้างความไม่สะดวกให้กับผู้ใช้ ซึ่งอาจมีผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนในประสบการณ์การใช้งาน ปัญหาที่ 1 ประสบการณ์การใช้งานที่ลดลงเมื่อแบตเตอรี่น้อย เมื่อแบตเตอรี่ของ Galaxy ลดลงเหลือ 5% หรือน้อยกว่าประสบการณ์การใช้งานจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การรายงานค่าแบตเตอรี่อาจฉับพลันจาก 5% ลงเหลือ 1%หรือปิดเครื่องทันที ซึ่งสร้างความกังวลให้ผู้ใช้ และเป็นการแสดงถึงความไม่สม่ำเสมอของระบบ แต่ทำไมจึงเกิดปัญหานี้ อาจเป็นการดูแลระดับแบตเตอรี่ที่ไม่สมบูรณ์ หรือการบังคับให้ระบบประหยัดพลังงานที่รุนแรงเกินไป ปัญหาที่ 2 การล็อคแอปที่ไม่สะดวก Samsung ยังไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติการล็อคแอปที่ง่ายๆ ใน One UI ทั้งที่สมาร์ทโฟนของแบรนด์อื่นๆ มักมีคุณสมบัตินี้มาในตัวแม้แต่แบรนด์ราคาไม่แพงการล็อคแอปไว้ใน Secure Folder ก็ยังไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้ทั่วไป จะว่าไปแล้วทำไม Samsung ถึงไม่เพิ่มคุณสมบัตินี้ อาจเป็นการคิดแบบเฉพาะของ Samsung ที่ต้องการให้ผู้ใช้ใช้ Secure Folder แทน หรืออาจมีเหตุผลทางเทคนิคที่เราไม่ทราบ ปัญหาที่ 3 การกวาดนิ้วจากขอบหน้าจอ เมื่อใช้งาน Samsung Keyboard การกวาดนิ้วจากขอบหน้าจอเพื่อกลับไปหน้าก่อนหน้า ไม่สามารถทำได้ผู้ใช้ต้องย่อคีย์บอร์ดลงก่อน ซึ่งสร้างความไม่สะดวก และทำให้การใช้งานของ UI ดูไม่ราบรื่น แล้วทำไม Samsung Keyboard ถึงมีปัญหานี้ อาจเป็นการออกแบบ UI ที่ไม่สมบูรณ์ หรือการตั้งค่าเริ่มต้นที่ไม่เหมาะสม One UI ของ Samsung ถูกพูดถึงว่าเป็นประสบการณ์ Android ที่ดีที่สุด แต่การมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอาจสร้างความไม่พึงพอใจให้กับผู้ใช้หาก Samsung สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้มันจะช่วยเสริมความเชื่อถือใน One UI ได้อย่างมาก